ทีมไทยแลนด์แน่นปึก 6 กำปั้น ผนึกกำลังลั่นกลองรบศึก ONE Fight Night 24 แฟนมวยชาวไทยเตรียมเสียงเชียร์กันให้พร้อมเพื่อให้กำลังใจ 6 นักชกเชื้อสายไทยได้แก่ อาลีฟ สอเดชพันธ์ เด็ดดวงเล็กที่เด็ด 99 แรมโบ้เล็กชาอจนบุญ เฟอร์รารี่แฟร์เทค นักบอแฟร์เทค และนาบินอานาน ที่เตรียมควงแขนขึ้นสังเวียนล่าแต้มชัยสุดสำคัญในศึก ONE Fight Night 24 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมนี้ เริ่มที่คู่เอกนำรายการ จาเร็ด บรูค อดีตแชมป์โลก ONE การต่อสู้แบบผสมผสาน MMA รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ จากสหรัฐอเมริกาคว้าโอกาสลุ้นหวนคืนสู่บัลลังก์อีกครั้งด้วยการประชันฝีมือกับกุสตาโว บาลาด นักสู้เตี้ยมหาภัยจากคิวบา โดยมีเข็มขัดเฉพาะกาลเป็นรางวัลของผู้ชนะ ขณะที่คู่รอง แดเนียล เคนลี นางฟ้าคนสวยเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ คนแรกในประวัติศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาได้ฤกษ์ป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกพบกับเมซาบาโตส นักรักสาวอันตรายจากบราซิลที่กวาดความสำเร็จมาแล้วทั่วโลก ด้าน ฟิลิปเป้ โลโบ นักสู้หมัดคมดีกรีอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์ชาวบราซิลเตรียมสวมบทรุ่นพี่สุดโหดด้วยการรับน้องนักกีฬา ONE ป้ายแดงอย่าง นาบินอานาน ดาวรุ่งหมัดยังยืดเชื้อสายไทย แอลจีเรีย ฝรั่งเศสที่จะมาเปิดตัวบนเวทีระดับโลกเป็นครั้งแรก โดยจะวัดฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ ร่วมด้วยการเปิดศึกภาค 2 ระหว่าง เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 พบกับนักรบแฟร์เทค ที่จะขึ้นชกในฐานะนักกีฬา ONE บนเวทีระดับโลกเป็นครั้งแรกในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ โดยที่ผลการแข่งขันภาคแรกในศึก ONE ลุมพินี 41 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 66 เป็นทางด้าน นักรบที่ทำแสบหยุดสถิติไร้พ่ายของ เด็ดดวงเล็ก ด้วยการกดหมัดชนะ TKO ในยกสุดท้าย ขณะที่ดิมิทรีคอปตุน มวยอันตรายจากรัสเซียคว้าโอกาสทองในการแจ้งเกิดบนเวที ONE ด้วยการเข้ามาเสียบแทน ฟิลิปเป้โลโบ ที่ถูกสลับให้ย้ายไปรับน้อง นาบินอานาน โดยจะพบกับเฟอร์รารี่แฟร์เทค นักสู้มากฝีมือดีเกรียดมวยปี 2564 ที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองบนเวที ONE อีกครั้งในรอบเกือบ 2 ปีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ทางด้านแรมโบ้เล็กชาอจนบุญ มวยสายอาวุธหนักผู้คว้าสัญญานักกีฬา ONE คนแรกจากเวที ONE ลุมพินีพกความมุ่งมั่นตั้งใจมาเกินร้อยขอแจ้งเกิดบนเวทีระดับโลกให้ได้ โดยจะพบกับแคร็กโคกลีนักสู้มากประสบการณ์จากไอร์แลนด์ที่จะมาโชว์ฝีมือบนเวที ONE ครั้งแรกในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ปิดท้ายด้วยอาลีฟ สอเดชพันธ์ นักสู้ก้านยาวลูกครึ่งไทย มาเลที่เดิมทีจะได้แลกเดือดกับทองพูนพีเคแสนชัย แต่เนื่องจากทองพูนป่วยกระทันหันจึงทำให้ขอถอนตัวก่อนจะได้ ซากาเรียเอลจามารี มวยหมัดรุ่นใหญ่จากโมร็อกโกที่เคยเอาชนะ ทองพูน มาในไฟต์ล่าสุดขันอาสาขัดตาทัพในช่วงโค้งสุดท้าย โดยทั้งคู่จะปะทะกันในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท 128 ปอ โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE Fight Night 24 คู่เอกจาเรตรุก vs กุสตาโวบาลาด ชิงแชมป์โลก MMA รุ่นสตรอเวท 115125 ปอเฉพาะกาล คู่รองแดเนียลเคลลี vs เมซ่าบาโตสชิงแชมป์โลกปล้ำจับล็อกรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ฟิลิปเป้โลโบ vs นาบินอานาน มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เด็ดดวงเล็กที่เด็ด 99 vs นักรบแฟร์เทค มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ชามิลกาซานอฟ vs อารอนคานาเต MMA รุ่นเฟเธอร์เวท 135145 ปอ ดิมิทรีคอปตุน vs เฟอรารีแฟร์เทค มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ ทาอิกินาอิโตะ vs อีเลียสมามูดี คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ เคอิโตะยามาคิตะ vs โยซูเกะซารุตะ MMA รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ แรมโบ้เล็กชาอาจนบุญ vs แคร็กโคกลี มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เอ็งออกิน vs คาโลบูมินาอัง MMA รุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ อาลีฟสอเดชพันธ์ vs ซากาเรียเอลจามารี มวยไทยแคทเวท 128 ปอ หยูเหยาปุย vs เอมีเพอร์นี่ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampth.